ค่ะวันนี้นะคะจะให้ดูตัวสเต็มเซลล์เนาะสเต็มเซลล์ตัวเนี้ยคือเราเริ่มสูงวัยแล้วอะเราก็ควรจะทานกันน่ะนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าส่วนมากเราสูงวัยเราก็จะไปนะคะฉีดโบท็อกซ์ร้อยไหม กันเนาะเสร็จแล้ว <laughs> มันจะมีความเจ็บขึ้นมาไง แต่ตัวเนี้ยมันจะไปฟื้นฟูสภาพผิวของเราเนี่ย ทั้งภายในแล้วก็ภายนอกออกมาเลยนะคะ ตัวนี้เวลาเราทานนะคะ ประมาณสัก7วันเนี่ยผิวเราเนี่ยจะเริ่มแบบจะดูความเต่งตึงขึ้นแล้ว จากวัย 30 อัพ 40 อัพ 50 อัพอะเนาะนะคะ ก็จะมีริ้วรอยไง แต่ตอนเนี้ยเริ่มเห็นผลภายใน 7 วันนะ อันเนี้ยเสร็จแล้วถ้าเราทานสักประมาณ 14-15 วัน ผิวกายเรานะ มันจะชุ่มชื้นขึ้นละชุ่มชื้นขึ้นนะ แล้วก็จะเริ่มมีน้ำมีนวลเริ่มเปล่งกระชับเนาะนะคะ ก็ประมาณสัก2กล่องนะ ผิวก็จะดูอ่อนกว่าวัยเลยนะคะ อันเนี้ยเราไม่ต้องไปเจ็บตัวเลยนะคะ เราแค่ทานตัวนี้สเต็มเซลล์นะคะ ซึ่งมันจะซึมสู่เซลล์ผิวของเราเนี่ยได้ง่ายมากยิ่งขึ้นเนาะ เพราะอย่างสรรพคุณของเขาว่าก็จะมีเยอะแยะมากมายอะเนาะ แล้วก็ตัวบำรุงของเขาอะจะมีเยอะนะคะ ทำให้ขาวด้วย มีเมล็ดองุ่นด้วยเนี่ย มันมีจะเยอะแยะ มีโปรตีนมันก็จะไปสร้างกล้ามเนื้ออยู่แล้วอะเนาะนะคะ ตัวนี้นะคะ ก็ลองมาศึกษาแล้วก็มาลองใช้ดูนะคะ ลองทานกันดูเนาะ เมื่อเราสูงวัยแล้วเราก็ควรจะมีนั่นมีนี่มาเสริมใช่ไหม เราจะได้ดูสุขภาพผิวดี เราก็จะมองแต่คนอื่นว่า เอ๊ะ ทำไมอะคนนั้นน่ะ ทำไมสุขภาพผิวเขาดีจังเลย อยากจะผิวดีแบบคนนั้นน่ะ เขาอะก็มีการบำรุง มีการทานอาหารที่มันมีประโยชน์เพื่อสุขภาพของเขาเหมือนกัน บางทีอะเขาก็จะไปทานของยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้เพื่อจะบำรุงสุขภาพ เวลาเรามีเงินละ เราก็ควรจะดูแลสุขภาพเราด้วยนะคะ คู่กายเราจะได้มีสุขภาพกายสุขภาพใจที่ดีเนาะนะคะ คุยกับใครก็เราก็ไปแบบมั่นใจไง เพราะเราดูหน้าตาดีสวยผ่องใสดูโง่เฮงดีนะคะ ก็ฝากไว้ในใจทุกๆคนด้วยนะคะ